ClickNews ที วี เทปนี้ไปกันที่กระทรวงอุตสาหกรรม โชว์ผลสำเร็จขับเคลื่อนนโยบายการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์สาขาอาหาร ผ่านโครงการ หนึ่ง หมู่บ้าน หนึ่ง เชฟอาหารไทย โดยได้รับเกียรติจากนางสาวจิราพร สินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ในพิธีการปัจฉิมนิเทศ และมอบใบประกาศนียบัตรให้กับบุคลากรรุ่นแรกกว่า หนึ่งพันสามร้อย คน ที่ผ่านการพัฒนาและเสริมทักษะสู่การเป็นเชฟ พร้อมสร้าง Train the Trainer จำนวน สามร้อยยี่สิบห้า คน ต่อยอดอุตสาหกรรมอาหาร สร้างคุณค่า และเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท สอดรับกับนโยบายครัวไทยสู่โลกค่ะ
สำหรับวันนี้เป็นวันที่ปิดการศึกษาของ โครงการหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งเชฟอาหารไทยรุ่นแรกนะครับ หนึ่งพันสามร้อย คน ซึ่งเป็นโครงการของการอบรมในงบประมาณปี หกเจ็ด นะครับ ซึ่งต้องถือว่า วันนี้ได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้ที่จบการศึกษาแล้ว เห็นได้เลยว่าหลายๆท่านซึ่งมีความฝันอยากจะเป็นเชฟ แล้วก่อนหน้านี้ไม่เคยได้มีโอกาสจะทำตามความฝัน บางคนเป็นวิศวกร บางคนก็ทำอย่างอื่นนะครับ มาวันนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะเป็นเชฟปรุงอาหารได้ดี มีรสชาติที่น่าพอใจมากนะครับ แล้วก็หลายคนก็ตั้งใจว่าจะใช้ความรู้ที่มีอยู่เนี่ยในการที่จะไปประกอบอาชีพเป็นเชฟเป็นทูตวัฒนธรรม ในต่างประเทศด้วยนะครับ ในปี หกแปด ซึ่งทางกระทรวงอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเองก็ตั้งใจว่าจะมีการผลักดันให้มีการฝึกอบรม มากกว่านี้ โดยตั้งเป้าว่าประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คน และทั้ง สี่ ปีที่เราตั้งเป้าหมายก็คือว่า เราจะทำให้มีผู้อบรมผ่านจากทุกๆหมู่บ้านนะครับ ให้ได้ครบ เจ็ดหมื่นห้าพัน คน ซึ่งก็จะสอดคล้องกับเป้าหมายใหญ่ของ ซอฟต์พาวเวอร์ เรื่องอาหารก็คือว่า นอกเหนือจากการที่เราฝึกอบรมคนแล้วเนี่ย เราต้องการที่จะพัฒนาเรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างอุตสาหกรรมอาหาร ร้านอาหาร แล้วก็ทำให้เกิดร้านอาหารไทยในต่างประเทศ โดยตั้งเป้าหมายว่าในปี สองพันเจ็ดสิบ เราจะมีร้านอาหารไทยในต่างประเทศให้ได้ครบ หนึ่งแสน ร้านนะครับ ซึ่งก็จะเป็นโครงการร่วมมือกันระหว่างทางรัฐบาลกระทรวงอุตสาหกรรม กระทรวงพาณิชย์ ผลักดันร้านอาหารไทยออกไปสู่ตลาดโลกให้ได้มากที่สุดครับ
ครับก็ต้องเรียนว่าเรื่อง ซอฟต์พาวเวอร์ เป็นเรื่องสำคัญในการสร้างมูลค่าต่างๆเนี่ยถ้าเราทำเพียงการแปรรูปอาหารเฉยๆเนี่ยก็จะได้มูลค่าไม่มากแล้วเราก็จะติดกับดักรายได้ขั้นกลางการที่เราเริ่มใส่เรื่องของ ซอฟต์พาวเวอร์ เรื่องทำให้อาหารมีความน่าสนใจและใช้ความน่าสนใจของอาหารนั้นดึงกลับมาเพื่อทำให้สินค้าและบริการในประเทศน่าสนใจประเทศไทยน่าสนใจเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกเรื่องที่เราทำมีมูลค่าสูงขึ้นมีสีสันและมีความน่าสนใจทำให้ประเทศไทยเป็นจุดเด่นมากขึ้นเรื่อยๆครับ
ก็ในส่วนของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมค่ะรับนโยบายจากรัฐบาลและกระทรวงมานะคะในเรื่องของการต่อยอดเรื่องของการทำทักษะแล้วก็มีการเตรียมพร้อมเรื่องของ Ecosystem ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเชื่อมโยงตลาดนะคะทำให้ธุรกิจเนี่ยโตไกลภายใต้นโยบายที่จะเชื่อมโยงกับครัวไทยสู่ครัวโลกค่ะนอกจากนี้เองเนี่ยค่ะเราเชื่อมโยงความเป็น Soft Power กับความเป็น Hard Power ด้วยก็คือการมีเทคโนโลยีการมีเรื่องของ productivity ก การมีเรื่องของ standard ค่ะ ที่ทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ยมีศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่รองรับทั่วประเทศค่ะรวมไปถึงในการที่จะทำให้เกิดการกระจายรายได้ความยั่งยืนเข้าสู่ชุมชนค่ะ ก็เรียนว่าทางกรมเองเนี่ยค่ะก็เตรียมระบบ infrastructure ต่างๆเนี่ย ให้มีความพร้อมรวมถึงการเตรียมการเรื่องของการตลาดต่างๆเชื่อมโยงสู่โลก